สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทุกคนเลยแล้วก็คนที่ติดตามอยู่ในช่อง YouTube แจ็คอโยธยานะคะ วันนี้นะคะก็พบกับเอิญนะคะ ในช่อง YouTube แจ็คอโยธยาเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะมีรถตู้มารีวิวค่ะสำหรับคนที่มองหารถตู้อยู่นะคะ หรือว่ารถครอบครัวที่สามารถบรรจุคนได้เยอะๆนะคะ วันนี้ก็มีรถตู้ วี ไอ พี เลยสำหรับใครที่มองหานะคะ แล้วก็ราคาก็ยังถูกอีกด้วยนะคะ สีก็สวยนะคะสำหรับ รถตู้คันนี้นะคะ รถตู้คันนี้เป็นของ Toyota นะคะ รุ่น Vellfire สองจุดสี่ วี นะคะ เป็นรถจดปี ศูนย์เก้า นั่นเอง สีน้ำตาลสวยๆ แบบที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ แม็กอะไรก็สวยภายในก็คือเป็นไฟฟ้าเกือบหมดเลยนะคะ ประตูก็ไฟฟ้านะคะ เปิดใช้งานได้สบายแน่นอน แล้วก็คนที่มีครอบครัวเยอะๆนะคะ แนะนำว่ามาดูรถตู้คันนี้ได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงวัยด้วยนะคะ ขึ้นลงก็ไม่ลำบากใช้งานก็สบาย เปิดประตูก็เป็นไฟฟ้าแบบครึบเดียวนะคะ ประตูก็เลื่อนขึ้นไปนั่งเบาะ แบบสบายเลย สามารถนอนได้ด้วยนะคะ ภายในก็คือผู้โดยสารก็นอนไปเลยนะคะสำหรับครอบครัวที่มองหาอยู่นะคะ รถสีสวยแน่นอนค่ะ แล้วก็ระบบทุกอย่างดีไปหมดเลยนะคะ สามารถใช้งานได้อยู่นะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่มองหาก็มาชมรถได้ที่โชว์รูมแจ็คอโยธยานะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ ราคาก็ถูกด้วยนะคะสำหรับ รถตู้มือสองคันนี้นะคะ สวยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่รับชมคลิปอยู่นะคะ ไม่สามารถมาดูรถได้นะคะ เอิญแนะนำว่า เดี๋ยวเอิญจะพาไปชมในส่วนของภายในภายนอกกันนะคะสำหรับคนที่มาดูรถคันจริง ๆ ไม่ได้ส่วนใครที่สะดวกมาก็มารับชมคันจริง ๆ ได้นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนนะคะ ไปดูภายนอกภายในกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของหน้ารถนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมเลยนะคะ ก็จะมี ยี่ห้อของรุ่นไว้นะคะของอัลฟานะคะ ส่วนไฟหน้านะคะ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ มีทั้งสูงแล้วก็ต่ำให้นะคะ สามารถปรับเองได้นะคะ ส่วนตรง นี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ด้านล่างนะคะจะมีไฟตัดหมอกให้อีกด้วยค่ะ ก็คือขับใช้งานแบบสบาย หรือว่าใครอยากเปิดไฟแค่ไฟตัดหมอก ตอนที่ยังประมาณหกโมงหรือห้าโมงกว่าๆก็สามารถเปิดใช้งานได้เลย มาดูในส่วนของล้อนะคะ ล้อคันนี้นะคะก็จะมีขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ รัดด้วยยางขนาด สองสามห้าทับสี่ห้า เลยนะคะ อันนี้ทางร้านได้ทำการแต่งแล้วก็เปลี่ยนแม็กอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือให้เข้ากับตัวรถนั่นเองนะคะ สวยหรูมากๆเลยนะคะสำหรับแม็กแล้วก็ยางนะคะ สภาพยางยังสามารถใช้งานได้ สองถึงสาม ปีเลยนะคะ สามารถมาทดลองขับทดลองยางได้อะไรได้นะคะ ก็มาดูได้ที่โชว์รูมแจ็คอโยธยาได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์รถนะคะ เครื่องยนต์รถตู้คันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะ นี่ก็คือยกแบบง่ายๆสบายนะคะ นี่ สำหรับเครื่องยนต์รถตู้คันนี้นะคะ มีขนาด สองพันสี่ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบสี่ นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนั่นเองค่ะ ก็คือเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ยังคงสภาพเดิมแล้วก็ดีเหมือนเดิมนะคะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถมาทดลองได้นะคะ ดูในส่วนของเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปทดลองขับก็ได้นะคะ ในส่วนของเบรกนะคะ ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาพร้อมกับระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ให้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเอิญนะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปชมในภายในตัวรถตู้คันนี้นะคะ ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตในการเปิดประตูรถตู้ก่อนนะคะ ซึ่งรถตู้คันนี้นะคะ ฝั่งผู้โดยสารจะเป็นแบบไฟฟ้าให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะกดที่รีโมทตรงนี้ค้างไว้ก็ได้นะคะ ก็สามารถเปิดประตูได้เช่นกันนะ นี่นะคะ ไฟประตูก็จะเปิดแบบอัตโนมัติให้เลยนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แค่กดตรงนี้ค้างไว้นะคะ หรือว่าใครจะกดที่ประตูตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวสาธิตตอนปิดกับตอนล็อกกุญแจนะคะ ก็กดค้างไว้เช่นกันค่ะ นี่ก็จะปิดประตูให้อัตโนมัติเลยนะคะ หรือว่าใครจะใช้มือก็ได้นะคะ แค่กดแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติให้เช่นกันค่ะ นี่ใช้งานแบบสบายแน่นอนเลยค่ะ รถตู้คันนี้นะคะ ปิด ไม่ต้องออกแรงเยอะด้วยซ้ำไปนะคะ ส่วนประตูฝั่งนี้นะคะ ก็แค่แหย่มือลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะล็อกให้ดูก่อนนะคะ นี่ หรือว่าจะกดปุ่มนี้ก็ได้นะคะ ส่วน เวลาปลดล็อกนะคะ ก็ใส่มือลงไปแบบนี้นะคะ ไหนวะ นี่นะคะ ประตูก็จะปลดล็อกให้อีกแล้วนะคะ นี่ภายในนะคะหรูหรามากๆเลย แล้วก็มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ เดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนนะคะ ไปสาธิตการใช้ลูกเล่นภายในกันนะคะ ของรถตู้คันนี้ค่ะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเอิญก็อยู่ภายในรถตู้คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกว่า ทุกๆอย่างนะคะ เป็นไฟฟ้าเกือบหมดเลยนะคะ ส่วนเบาะ ฝั่งข้างคนขับนะคะ จะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ตรงนี้สามารถยกขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ ปุ่มไหน นี่นะคะ พับเก็บเอาขึ้นนะคะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะ นี่สำหรับผู้โดยสารที่นั่งข้างหน้าแบบอยากจะนอนนะคะ ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ นี่ส่วนเบาะตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะคะ นี่เลื่อนแบบไฟฟ้ากันเลยนะคะ ไปหลัง มาต่อที่คอนโซลหน้านะคะ ก็ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายไม้สวยๆเลย ตรงนี้มีเก๊ะเก็บของให้นะคะ เป็นสีเบจ ส่วนด้านบนนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่กว้างมากๆนะคะ ถ้าลูกค้าสะดวก เอาพระมาตั้งหรือว่าสิ่งของต่างๆมาตั้งตรงนี้ก็ได้นะคะ สามารถตั้งได้เช่นกันค่ะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เลย เป็นแบบ Android นะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ เดี๋ยวจะปิดให้ดูนะคะ นี่ เรื่องปุ่มงมนะคะ ก็จะมี Google Bluetooth เพลงตั้งค่าอะไรแบบนี้นะคะ นี่ สัมผัสได้นะคะ นี่ เลือกตำแหน่งอะไรได้นะคะ ก็จะมีดนตรีตัวจัดการไฟล์ Play Store Google Map นะคะ Bluetooth นี่ดู YouTube ดูหนังได้เรียบร้อยนะคะ พวกเอกสารอะไรก็ดูได้เลยนะคะ ลูกเล่นเยอะมากๆเลยสำหรับ หน้าจอ Android คันนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่เก็บของอีกแล้วเหมือนกันนะคะ ช่องเล็กๆ ถัดลงมาจะเป็นของฟังก์ชันแอร์นะคะ แอร์รถคันนี้เป็นแบบออโต้นะคะ สามารถแยกฝั่งได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับนะคะ หรือว่าฝั่งคนขับนะคะ ก็สามารถแยกได้นะคะ ถ้าเราอยากปรับอุณหภูมิไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวจะปรับไปดูว่าฝั่งนี้ยังอยู่ค่าที่ ยี่สิบหก นะคะ อันนี้ไป ยี่สิบแปด แล้วนะคะ ยี่สิบเก้า ก็สามารถปรับได้นะคะ หรือว่าจะให้ซิงก์กันก็ได้นะคะ ก็กดปุ่มนี้นะคะ ให้มันซิงก์กันนะคะ เห็นไหมคะว่าอุณหภูมิแอร์ก็จะเท่ากันทันทีเลยนะคะ ส่วนตรงนี้สามารถเลือกพัดลมแอร์ได้นะคะ ว่าจะให้แรงประมาณไหนนะคะนี่ มันก็จะดังหน่อยนะคะ อันนี้ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลัง เลือกโหมดว่าให้โดนจุดไหนดูจากตรงนี้นะคะ นี่ สามารถเลือกโหมดได้เลยนะคะ ต่อมาตรงนี้เลือกอากาศหมุนเวียนภายในรถหรือว่าอากาศภายนอกเข้ามานะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะนี่ จิ้มเลือกฝั่งได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดพัดลมนะคะ นี่ ก็จะออกแต่แอร์แล้วก็เปิด อ้าว กดออโต้นะคะ นี่แอร์ก็จะเท่ากันทั้งสองฝั่งเลย พัดลม แล้วก็ต่อมาด้านล่างตรงนี้จะมีสัญญาณเตือนเข็มขัดนิรภัย อันนี้นะคะเป็นตัวควบคุมแอร์ด้านหลังนะคะ ก็กดนะคะ อันนี้เปิดให้แอร์มัน sync กันนะคะ ส่วน เอ ซี นี่เป็นการปิดแอร์นะคะ แล้วก็มีไฟฉุกเฉิน ส่วนเกียร์รถคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ห้า สปีดกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็มีไฟ สิบสอง โวลต์ให้นะคะ นี่ แล้วก็ด้านล่างอีกทีหนึ่งก็จะมีเก๊ะเก็บของให้เช่นกันค่ะ พื้นที่คือใช้สอยได้เยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ ด้านตรงกลางตรงนี้นะคะ ระหว่างนี้ก็สามารถเก็บของได้อีกเหมือนกันค่ะ เก็บของได้หมดเลยนะคะ เป็นที่เก็บของ เป็นเก๊ะเก็บของนะคะ ต่อมานะคะ ส่วนของด้านบนค่ะ ด้านบนนะคะ ฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้นะคะ เลื่อนใช้งานได้ก็จะมีไฟติดเลยนะคะ ไฟยังติดเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ปิด พอเราปิดไฟก็จะดับทันทีเลยนะคะ นี่นะคะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟทั้งรถเลยนะคะ นี่ ด้านหลังก็จะติดนะคะ ฝั่งห้องผู้โดยสารนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะติดเหมือนกันค่ะ นั่นนะคะ ไฟสีส้มจะติดเลยเมื่อเราใช้ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ปิดนี่ ไฟก็จะดับเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่เก็บแว่นตา นี่ด้านบนตรงนี้นะคะ สามารถเปิด ได้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะนี่ ใครอยากแบบขับรถตอนกลางคืนนะคะ ก็สามารถเปิดดูวิวได้เช่นกันค่ะ กลางวันร้อนๆก็ปิดใช้งานไปเลยนะคะ นี่ใช้งานแบบสบายแน่นอนค่ะ ฝั่งนี้ก็มีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยเหมือนกัน ไฟก็ติดเหมือนเดิมนะคะ แค่เลื่อนกระจกเปิดใช้งานปิดนะคะ ปุ่มอันนี้นะคะ สามารถเปิด ดูวิวบนหลังคาห้องผู้โดยสารได้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่กดเปิด Open นะคะ ก็จะเปิดแบบอัตโนมัติไฟฟ้าให้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเปิดแล้วนะคะ ใครที่แบบขับรถชมวิวตอนกลางคืน กลางวันก็ร้อนๆก็ปิดนะคะ นี่ปิดใช้งานค่ะ นี่ สองปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มเปิดประตูปิดประตูนะคะ นี่เป็นปุ่มเปิดปิดประตูนะคะ นี่ ประตูรถเปิดนะคะ อันนี้ก็เปิดได้เหมือนกันค่ะ ปุ่มต้องกดค้างไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะปิดให้ดูนะคะ นี่ประตูปิดนะคะ ฝั่งนู้นก็จะปิดเหมือนกันค่ะ นี่ปิดใช้งานนะคะ ผู้โดยสารหรือว่าคนขับก็คือไม่ต้องออกแรงเยอะเลยในการเปิดปิดประตูนั่นเองนะคะสำหรับรถตู้ Vellfire คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ว่ามีลูกเล่นแล้วก็เบาะอะไรมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ ก็คือเปิดประตูใช้งานแบบสบายแล้วนะคะ ก็สามารถขึ้นมานั่งได้เลยนะคะ เบาะห้องผู้โดยสารทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะคะ สามารถยกขึ้นมาได้นะคะ นี่ก็สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำได้นะคะสำหรับใครที่ซื้อขนมหรือว่าน้ำอะไรพวกนี้มากินนะคะ ก็สามารถยกขึ้นมาได้เลย แล้วก็เมื่อเราจะเก็บนะคะ มีที่ตรงนี้สีดำๆให้นะคะ ก็สามารถพับเก็บได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ นี่นะคะ ก็จะลงล็อกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันอีกนิดนึงนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ มีที่ตั้งแขนให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ วางพวกโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยนะคะ นี่ก็คือภายหลังนะคะ นั่งพิงแบบสบายแน่นอนค่ะสำหรับใครที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็คือ นั่งสบายแล้วก็มีแอร์ให้อีกด้วยค่ะ ด้านหลังก็คือนั่งแบบสบายมาก อันนี้ ตรงนี้เป็นที่พักแขนนะคะ ก็สามารถเอาลงมาได้นะคะ นี่ใครอยากจะนั่งพักแขนตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถเอาลงมาได้เลยค่ะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีที่วางพวกกระเป๋าให้อีกนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ด้านหลัง นี่อันนี้ไม่ใช้แล้วก็สามารถ ดึงขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวเอิญนะคะจะมาสาธิตในการปรับเบาะนะคะ ว่าเบาะสามารถปรับในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ เริ่มจากพนักพิงนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะนี่ ให้เราแบบตรงขึ้นหรือว่าอยากจะเอนลงนะคะ ก็ได้นะคะ เวลาใครอยากจะปรับนอนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ สามารถปรับเบาะไปหน้านะคะ หรือว่าไปหลัง หลังนะคะ อาจจะออกแรงดันนิดนึงนะคะ ในการขยับค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็ สามารถปรับ อันนี้ขึ้นนะคะ นี่เหมือนใครสะดวกนอนนะคะ ก็สามารถปรับขึ้นได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ปรับปิดก็ใช้ขาดันนิดนึงนะคะ นี่แล้วก็อันนี้ลงนะคะ ก็จะลงล็อกเลย ส่วนอันนี้นะคะก็เลื่อนเบาะไป ซ้าย ไปขวา ไปขวานะคะ ต้องออกแรงนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะปรับเบาะให้เข้ากับที่ตัวเองนั่งถนัดนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็เบาะอันนี้นะคะ สามารถติดคาร์ซีทเด็กได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มมีกฎหมายออกมาใหม่แล้วนะคะสำหรับ เด็กอายุไม่เกินหกขวบนะคะ ต้องนั่งคาร์ซีทก็คือรถคันนี้สามารถติดคาร์ซีทเด็กได้แน่นอนค่ะสำหรับครอบครัวที่อยากจะพาลูกหลานไปเที่ยวมีเด็กน้อยนะคะ ก็สามารถติดคาร์ซีทเด็กได้ค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันของแอร์ให้นะคะ เลือกโหมดได้นะคะนี่ สำหรับคน ผู้โดยสารด้านหลังอยากจะปรับเองนะคะ อันนี้ปิด เอ้ยเลือกพัดลมนะคะ นี่ สามารถปรับได้นะคะ ส่วนอันนี้ปรับอุณหภูมิของแอร์นะคะ ให้อยู่ใน ที่เราอยากต้องการนะคะ คนหลังสามารถปรับเลือกเองได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นออโต้เลยค่ะ ส่วนอันนี้ปิดนะคะ ปิดแอร์ ปิดแอร์ด้านหลังนะคะ กดออโต้นะคะ ก็เปิดแอร์ขึ้นมาใหม่ ส่วนอันนี้นะคะ จะเปิดตรงมูนรูฟได้เอิญจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ เปิดไปเลยค่ะ ผู้โดยสารเปิดเองได้อัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องไปรบกวนคนขับ หรือว่าผู้โดยสารข้างคนขับนะคะ อยากจะเปิดก็คือเปิดตามใจได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดนี่ก็จะปิดนะคะ อืม ถ้าใครอยากให้มีแสงก็เปิดแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าอยากจะแบบแดดร้อนเกินไปนะคะ กลางวันก็คือสามารถปิดเองได้นะคะ อันนี้สามารถเปิดอัตโนมัติได้แต่ปิดอัตโนมัติไม่ได้นะคะ ต้องใช้มือเลื่อนค่ะ มาต่อที่ส่วนของพวงมาลัยรถนะคะ ก็พวงมาลัยรถจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่มนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็เลื่อนค้นหาช่องตรงนี้จะเลือกโหมดนะคะ เวลาคนขับไม่ต้องละมือไปนั่นเองนะคะ ส่วนปุ่มนี้สามารถกดว่าให้โชว์ให้โชว์อะไรตรงหน้าจอฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ นี่ตั้งค่าโชว์ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมี Two Console ให้นะคะ ก็ มันเราตั้งค่าความเร็วประมาณนี้นะคะ ก็ให้เซตค่าไว้แล้วก็ให้รถขับไปเองนั่นเองนะคะ ก็คือคือคอนโซล ส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้จะปรับแสงสว่างตรงหน้าจอคนขับนะคะ นี่เบาสว่าง แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ ให้โชว์ระยะทางนะคะ อันนี้นี่ให้โชว์ระยะทาง ส่วนปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Push Start นั่นเองนะคะ ก็แค่พกกุญแจรถไว้แล้วก็เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มนี้สตาร์ทรถได้เลยค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มระบบช่วยการทรงตัวรถ แล้วก็เปิดไฟที่เพดาน อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มกระจกมองข้างนะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ นี่พับกระจกเข้ามานะคะ เป็นไฟฟ้านั่นเองนะคะ นี่เปิดเปิดกระจก หรือว่าเราจะเลือกออโต้ก็ได้นะคะ นี่ออโต้นะคะ ก็คือเวลาเราล็อกรถนะคะ กระจกก็จะพับเก็บเอง แล้วก็เมื่อปลดล็อกนะคะ ก็กระจกจะเปิดให้นะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ เบาะสามารถเมมได้นะคะ ก็คือปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มเบาะเมมนะคะ สามารถเหมือนเรามีคนขับหลายคนนะคะ ก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ ว่าคนที่หนึ่ง สอง สามนะคะ นั่งเบาะประมาณไหนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องปรับเบาะให้เสียเวลานั่นเองนะคะ แค่เรานะคะ ปรับเบาะให้อยู่ในแบบที่เราต้องการ แล้วก็กดปุ่มเซตนี้ค้างไว้นะคะ ถ้าเหมือนเราเป็นคนที่หนึ่งก็คือกดปุ่มนี้ค้าง แล้วก็กดเลขหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็กลายเป็นว่าเราเป็นคนที่หนึ่งเมื่อเราขึ้นมานั่ง ก็กดตรงนี้นะคะ เบาะก็จะปรับเป็นคนที่หนึ่งให้ แล้วก็คนที่สองมานั่งตั้งค่าไว้แล้วก็กดปุ่มนี้นะคะ ก็สามารถปรับเป็นคนที่สองขับได้ แล้วก็คนที่สามขับได้นะคะ ต่อมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ เลือกซ้ายขวาได้นะคะ อันนี้เลือกขวานะคะ ปรับกระจกซ้าย ขวาขึ้นบนลงล่างนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ ยังใช้งานได้อยู่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นปุ่มล็อกกระจกนะคะ สามารถล็อกที่ตรงมูนรูฟได้นะคะ ก็คือล็อกทั้งคันไปนั่นเองนะคะ ป้องกันเด็กนะคะ อันนี้ปุ่มปลดล็อกแล้วก็ล็อกนะคะ ส่วนกระจกรถนะคะ ก็จะเป็นแบบออโต้ให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวกดให้ดูนะคะนี่ นี่ ก็คือเป็นออโต้ขึ้นลงได้นะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของฝาท้ายรถตู้กันนะคะ ด้านท้ายนี้นะคะ ฝากระโปรงก็สามารถเปิดได้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ นี่เปิดใช้งานก็ง่ายๆสบายๆนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็สามารถวางกระเป๋าเสื้อผ้าได้เวลาเราเดินทางนะคะ สามารถวางได้หลายใบด้วยนะคะ ก็สามารถสอดใต้นี้ก็ได้นะคะ ใต้เก้าอี้ก็สามารถสอดใส่ลงไปได้เลย หรือว่าจะตั้งไว้บริเวณนี้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตั้งได้หมดเลย ของจุกจิกไปช้อปปงช้อปปิ้งนะคะ ก็สามารถเอาวางตรงนี้ได้เลยนะคะ ถึงจะเป็นรถตู้แต่เราก็มีพื้นที่เก็บกระโปรงกระเป๋าให้นะคะ ของต่างๆให้ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ซ่อมรถต่างๆ ไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่แบบเกิดอุบัติเหตุตามกลางทางนะคะ ก็สามารถแกะเปิดออกมาใช้งานได้เลยนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะเก็บ นี่เก็บก็ง่ายๆนะคะ ปิดเก็บสบายๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้นะคะ ส่วน เวลาปิดประตูด้านหลังนะคะ จะมีตรงนี้นะคะ ไว้ดึงออกไว้ดึงประตูลงมานะคะ ก็ดึงนี่ ปิดก็คือง่ายๆอีกแล้วนะคะ นี่ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ ประตูก็จะปิดให้เลยนะคะ ด้านหลังก็ แบบนี้ประมาณนี้เลยนะคะ สวยมากๆแล้วก็ใช้งานได้สบายอีกด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถตู้คันนี้นะคะ สามารถมาดูรถได้ที่โชว์รูมแจ็คอโยธยาได้เลยค่ะ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่เยื้องกับโรงแรมบรรจงบุรีก่อนถึงโรงแรมเดอะริชสามร้อยเมตรนั่นเองนะคะ ก็สามารถมาดูรถตู้คันนี้ได้เลยนะคะ จอดอยู่ที่โชว์รูมแบบสวยๆอยู่เลยนะคะ เครื่องยนต์อะไรใช้งานได้ปกติแน่นอนค่ะ ขับได้ปกติเลยนะคะ ก็ ภายในนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปหมดแล้วนะคะ รีวิวให้ดูทุกจุดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะใช้งานยังไงนะคะ หรือว่าใครยังไม่เข้าใจจะขอดูวิดีโอเพิ่มเติมในการใช้งานของปุ่มแต่ละปุ่มนะคะ ก็สามารถมาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตแล้วก็ส่งวิดีโอไปให้เลยนะคะ ว่าปุ่มนี้ใช้งานยังไงนะคะ ส่วนลูกค้าที่สนใจ แล้วก็สงสัยเอกสารนะคะ ก็สามารถแอดไลน์หรือว่าทักเพจมาได้เลยนะคะ ก็สามารถ ให้แอดมินส่งข้อมูลให้นะคะ แล้วก็มีเซลล์นะคะ คอยตอบแล้วก็ส่งข้อมูลให้เช่นกันนะคะ ว่าประกอบอาชีพนี้ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ แต่ละอาชีพก็จะใช้เอกสารที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับใครที่สนใจรถตู้นะคะ ก็รถตู้คันนี้นะคะ มีโปรนะคะสำหรับใครที่สนใจอยู่นะคะ เริ่มต้นนะคะ ดาวอยู่ที่ เก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ขับฟรี ห้า เดือนผ่อนอีกทีเดือนสิงหาคมนะคะ ตอนนี้จัดโปรใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนราคาผ่อนนะคะ เริ่มผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ ผ่อนถูกมากๆเลยนะคะสำหรับรถตู้คันนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ส่วนราคาสดนะคะ ก็อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับรถตู้อัลฟาคันนี้นะคะ ก็คือใช้งานขับได้ปกติทุกอย่างได้ไปรับรองว่าขับสนุกแล้วก็มันแน่นอน คนในครอบครัวก็นั่งสบายด้วยนะคะ ไม่อึดอัดนะคะ นั่งแบบจะปรับจะนอนจะเอนขนาดไหนนะคะ ก็คือสามารถปรับได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะคะ ก็คือปรับได้สบายแตกต่างจากรถตู้คันอื่นๆแน่นอนค่ะสำหรับใครที่รับชมคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามช่อง TikTok แจ็คอโยธยาให้ด้วย ไอ จี ร้านแล้วก็เพจร้านนะคะ เข้าไปติดตามกันเยอะๆนะคะ จะอัปเดตรายการรถที่เข้าใหม่นะคะ จะมีรถเข้าใหม่เกือบทุกวันเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ไปติดตามกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปการรีวิวรถตู้คันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย